ขณะที่หน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกนะคะได้จัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ในการลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับการเดือดร้อนจากอุทกภัยให้ได้รับการคลี่คลายในทันทีค่ะ จากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากเนื่องจากฝนตกติดต่อกันนานกว่า สิบสอง ชั่วโมงนั้นกองกำลังนเรศวรโดยหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทกองร้อยทหารราบที่ เจ็ดหนึ่งสาม ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองกำลังนเรศวรได้สนับสนุนองค์การบริหารส่วนตำบลหมอกจำแป่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาเร่งดำเนินการกำจัดเศษกิ่งไม้ที่ถูกน้ำป่าพัดมาติดบริเวณสะพานสู่ตองเป้บ้านกุงไม้สักอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้สะพานไม้นั้นชำรุดจากแรงดันของกระแสน้ำ ซึ่งสะพานซูตองเป้ถือว่าเป็นสะพานไม้ไผ่ที่สร้างเชื่อมระหว่างสำนักสงฆ์สวนภูสมะกับบ้านกุงไม้สักเพื่อให้พระสงฆ์ได้เดินมารับบิณฑบาตภายในหมู่บ้านแล้วก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของทางจังหวัดอีกด้วยค่ะ